เคล็ดลับน้องสาวสีสวยฉบับหมอยาหยีค่ะ ใครที่ชอบใส่กางเกงยีนนะคะ หมอแนะนำว่าให้ใส่ลดลงหรือว่าเลิกไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ากางเกงยีนหรือกางเกงที่มีความรัดรูปนะคะ จะทำให้เสียดสีบริเวณขาหนีบทำให้มีสีคล้ำขึ้นได้ หรือในคนที่แพ้ผ้าอนามัยบ่อยๆ จะทำให้ผิวหนังเนี่ยมีการอักเสบเรื้อรัง เปลี่ยนสีน้องสาวให้เป็นสีคล้ำ แนะนำเป็นผ้าอนามัยแบบออร์แกนิกนะคะ สมัยนี้ก็คือมีแล้วนะคะ ผ้าอนามัยแบบออร์แกนิกเนี่ยก็จะทำให้เราไม่แพ้นะคะ หรือเปลี่ยนเป็นผ้าอนามัยแบบสอดได้ก็ดีเหมือนกันค่ะ ครีมต่างๆก็มีส่วนช่วยได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าต้องเป็นครีมที่อ่อนโยน เป็นสูตรเฉพาะสำหรับการใช้บริเวณน้องสาวนะคะ การใช้เลเซอร์เพื่อปรับสีผิวหรือแม้แต่ฟิลเลอร์นะคะ การฉีดฟิลเลอร์น้องสาวเนี่ยบางคนเข้าใจว่าเป็นแค่การทำให้น้องสาวเนี่ยอวบอิ่มดูอิ่มฟูขึ้น แต่จริงๆแล้วตัวฟิลเลอร์เนี่ยสามารถช่วยในเรื่องของการปรับสภาพสีผิวได้เช่นกัน รวมไปถึงเมโสหน้าใสบางตัวนะคะ ก็สามารถนำมาฉีดบริเวณน้องสาวเพื่อปรับสีผิวได้นะคะ ทุกอย่างนะคะไม่มีอะไรที่ถาวรต้องมีความสม่ำเสมอในการดูแลด้วยนะคะ ถ้าใครอยากรู้เคล็ดลับดีๆ หรือว่ามีปัญหาอยากปรึกษาหมอนะคะ เจอกันได้ที่ vione Clinic ค่ะ